สวัสดีครับ เอฟ ซี และอันการประดิษฐ์ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาคุยกันต่อนะครับ มาคุยกันต่อ ก็เห็นแม่อังเขาไปโพสต์ไว้นะครับ ไปโพสต์ไว้ก็มีคนที่ เอ่อ ยังไงล่ะ คอมเมนต์ที่ไม่ดีไปเท่า พูดอย่างงู้นอย่างนี้ พูดแซะพูดให้มาสะกิดใจ แต่เราก็อยากจะบอกว่าการที่เราดูเราชมนะครับ แต่ละคลิปนะครับ ของน้องไลอันนะครับ เราก็ควรมีมารยาท ควรมีมารยาทไม่ใช่อะไรนะครับ ท่านชอบไม่ชอบเราไม่ได้ว่าเราไม่ได้บังคับนะครับ เราไม่ได้บังคับเลย ว่าท่านต้องดูหรืออะไรในเมื่อท่านดูแล้วนะครับ ชอบไม่ชอบก็เป็นส่วนตัวของท่านนะครับ เป็นส่วนตัวของท่าน แต่ในเมื่อท่านดูแล้ว การจะคอมเมนต์ให้คนอื่นเขาเห็นการที่เราคอมเมนต์น่ะนะครับ คนอื่นเขาจะเห็นเราน่ะนะครับ ถ้าเราคอมเมนต์ดี คนอื่นเขาก็ชื่นชม แต่ถ้าเราคอมเมนต์ไม่ดี <coughs> คอมเมนต์ไม่ดี <coughs> หรือว่าตั้งประเด็น อะไรก็แล้วแต่ หรือว่าพูดแซะพูดอะไรต่ออะไรก็แล้วแต่ ทุกคนเขาจะมองดูคุณในโปรไฟล์ของคุณนะครับ ว่าคุณเป็นคนแบบไหน นิสัยแบบไหนนะครับ คุณเป็นคนยังไง ทุกคนเขาจะมองเห็นเลยว่า เออ คนคนนี้ นิสัยเป็นยังไง ไม่ใช่ว่าไม่ดูหรือว่าอะไรไม่บังคับให้ดูหรือว่าไม่บังคับอะไรเลยนะ บังคับให้คอมเมนต์ เออ ดูได้ ติชมมันเป็นของธรรมดา แต่เราเราต้องดูด้วย ดูด้วยว่า เออ การที่เราจะคอมเมนต์แล้วก็ทำให้หลายหลายท่านหลายหลายคนเขาเสียอารมณ์ เราต้องดูด้วยว่า คอมเมนต์ของเราน่ะ มัน มันเป็นยังไง หรือใครมาว่าเราอย่างเงี้ย เราเราเราคิดยังไง ติฉินนินทาเราอย่างเงี้ย มันไม่ดีนะครับ เราไม่ได้เราเราไม่มีการด่าหรือว่ากันนะครับ เราไม่มีแบบนั้น เพียงแต่เราจะติติงบ้าง นะครับติติงบ้างการคอมเมนต์ อะไรก็แล้วแต่ไม่ว่าใครก็แล้วแต่คณะไหนหรือว่าอะไร นักร้องคนไหนนะครับเออ เราไม่ชื่นชอบเราไม่ชอบเราก็ผ่านผ่านไปนะครับ เออหรือว่าเราอยากจะดูเราก็ดูได้ ดูเสร็จแล้วเราก็ผ่านไป เราไม่ต้องไปว่าเขานี่เขาทำเขาร้องเขาลำ เขาร้องเพลงเขาแสดง ให้เรา พ่อพ่อแม่แม่ที่ชื่นชอบนะครับ <coughs> หรือว่าไม่ชื่นชอบอะไรก็แล้วแต่ ถ้าท่านชมท่านมีความสุขท่านก็ติดตาม ก็ไม่ได้ว่านะครับ เพราะหลายๆคนที่เขาติดตามเขามีความสุขเขาชอบของเขา แม่แม่ทุกคนรักและเอ็นดูน้องเราไม่อยากจะให้การคอมเมนต์แต่ละคอมเมนต์ ไป รบกวนจิตใจถึงน้องเขา นะครับการที่น้องเขาจะบิ้วอารมณ์แต่ละงานละงานนี่บางครั้งมันเหนื่อย นะครับ <coughs> บางครั้งเดินทางก็เหนื่อยขึ้นไปร้องกลับมาอีกไปอีกงานหนึ่งนะครับ กลางค่ำกลางคืน นะครับ เราก็อยู่กับเอ่อความรักและเอ็นดูเราติดตามของเรานะครับพวกผมรัก พูดเต็มปากเต็มคำพวกผมรักแม่แม่ทุกคนรักน้องไรอันกัน <coughs> นะครับ รักและเอ็นดู ติดตามดูติดตามชม แต่เวลาใครมาติฉินนินทาว่าไม่ดีว่าร้ายหรืออะไรนี่ <coughs> ทุกคนเขาก็จะมองไปจุดเดียวกันว่าคนนี้เขาเข้ามาเพื่อก่อกวนหรืออะไรนะครับ ก็ขอร้องกัน นะครับขอร้องกัน นะครับ การจะคอมเมนต์ ไม่คอมเมนต์จะดีกว่าถ้าเราจะคอมเมนต์ <coughs> ต้องขอโทษด้วยเพิ่งหายแล้วเวลาพูด หรือว่าเลาะอะไรดังๆมันมันไอและเจ็บคอด้วย ผมเห็นแม่อังเขาโพสต์แบบนั้นเราก็เห็นใจ ลูกใครใครก็รัก หลานใครใครก็รักแล้วน้องไรอันก็เป็นหลานผมด้วยบอกตามตรงเต็มปากเต็มคำ <coughs> ใช่ไหมแม่แม่ ทุกคนเรารักเหมือนกัน เราไม่อยากจะให้ เอ่อแม่ว่าหนามหรืออะไรมาสะกิดมาควรมาเกี่ยวมาอะไรน้องนะครับ เราอยากจะให้น้องเขาเอ่อ เดินไปในเส้นทางนี้ ยังสะดวกสบายนะครับเอ่อรอบข้างมีคนรักและเอ็นดู บางครั้งเราไม่ได้ไปดูหน้าเวทีเลยเราก็ชื่นชมเราก็ดูคลิปดูอะไร <coughs> มันเป็นความสุขของเราเราติดตามคนนู้นคนนี้ เพราะว่าเราเห็นแล้วว่าเออน้องเขาเป็นเด็กดี ร้องเพลงเพราะๆมาให้เราฟังนะครับพูดจาดีๆให้เราได้ยินได้ฟังนะครับหยอกล้อพ่อพ่อแม่แม่ ทำให้เรามีความสุขและหลายๆท่านก็มีความสุข นะครับเออ เมื่อก่อนก็เคยมี นะครับคนว่าคนแซะคนอะไร บางคนมันมาตั้งประเด็นนะครับตั้งประเด็นแล้วก็ไปพูดกันต่อ กันอะไรกัน นะครับเราไม่อยากจะให้เป็นแบบนั้นเออเราอยากจะให้น้องแบบว่าเออไม่มีอะไรมา มาสะกิดใจมา มากวนใจกวนอารมณ์นะครับให้เสียอารมณ์นะครับ ขอร้อง ขอร้อง นะครับ การจะคอมเมนต์เรื่องอะไรก็คอมเมนต์สิ่งดีๆ ใครอ่านใครก็ชื่นใจใครก็ชื่นชมคนที่คอมเมนต์ดีๆนะครับเออท่านจะอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่ ชอบไม่ชอบคำพูดของท่าน พูดดีทุกคนเขาก็ชื่นชมพูดไม่ดีทุกคนเขาก็มองเป็นตาเดียวกันมาเป็นจุดเดียวกันว่าเออคนคนนี้นิสัยเป็นยังไงแบบไหน ใช่ไหมครับเออขอร้องเอ่อ กลุ่มรักน้องไลอ้อนทุกคนเขารักอย่างจริงใจพ่อพ่อแม่แม่ทุกคนเขามีแต่สิ่งดีๆให้น้องคำพูดดีๆให้น้องนะครับ เออ รักก็บอกว่ารักนะครับ เออทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันเต็มปากเต็มคำ แบบผมนี่แหละพูดเป็น เต็มปากเต็มคำว่าผมรักหลานของผม นะครับผมรักหลานของผมผมก็ทำคลิป คุยเกี่ยวกับหลานของผมนะครับ เออ ผมก็ทำของผมอยู่นี่แหละกับน้องไลอ้อนนี่แหละ นะครับเออ บางคนก็พูดว่าเหมือนกันนะครับเออ พูดว่าเหมือนกันแต่เดี๋ยวนี้ แม่แม่หลายคน เขาก็เตือนสติไม่ให้พูดแรงไม่ให้พูดไม่ให้ว่ากันอะไรกันเราก็ไม่พูดไม่ว่าแต่เราก็ต้องมีติติงมั่งนะครับต้องมีติติงมั่งว่าเออทำอย่างนี้มันไม่ถูกมันไม่ดีไม่งามเราก็ต้องติติงกันได้นะครับถ้าเราจะลงเรือลำเดียวกันแล้วนะครับเราสอดสายสายตาเห็นสิ่งไหนที่มันไม่ดี นะครับเราก็เออบอกกล่าวกันนะครับเราก็ช่วยช่วยดูนะครับ เออ ช่องเราเราส่งเสริมเรารักใคร่กลมเกลียวกันนะครับเราจะเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันกับแม่แม่ เอฟ ซี ทั้งหลายและเราจะรักลูกของเราตลอดไปนะครับรักลูกรักหลานเราตลอดไปก็ขอร้องนะครับขอร้อง ว่าการจะคอมเมนต์อะไรเนี่ยทุกคนก็มองเห็นนะครับทุกคนก็มองเห็น แล้วเราแหละ จะเป็นคนที่ว่า เอ่อ ที่ คนอื่นเขามองแบบเป็นคนที่ไม่ดีนะครับ เออ หลายหลายคนนักดนตรีนักร้องหมอเรื่องหมอลำเขามีคนไปพูดไปแซะอย่างนี้แหละ นะครับบางครั้งเออนี่ผมไม่ได้พูดเกี่ยวกับ เอฟ ซี น้องไรอันนะผมพูดเกี่ยวกับ เอฟ ซี ของวงหมอลำมั่งนักร้องวงอื่นมั่งนะครับเวลามีคนไปพูดไปจาอะไรไม่ดีนะครับ เอฟ ซี ของเขาก็จะไป เออ ไป ว่ากล่าวตักเตือนกันนะครับเออ แต่เราไม่อย่างนั้นนะครับเราจะมองผ่านค่อยๆมองผ่านแล้วค่อยๆมา <coughs> มาเตือน <coughs> มาสะกิดท่าน มาเตือนท่าน นะครับในฐานะเออคนรัก น้องไลอันท่านจะรักไม่รักไม่รู้แต่ถ้าการคอมเมนต์เอ่อสิ่งไหนที่ว่ามันไม่ถูกไม่ต้องเราก็ต้องขอขอโทษด้วยที่ว่าจะต้องมา เอ่อ สะกิดกันนิดหน่อยนะครับบอกว่าพี่เอ่อใช้คำพูดแบบนี้มันไม่ดีนะเอ่อพี่เอ่อใช้เอ่อคำพูดแบบนี้มันมันจะเสียหายนะหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ เอ่อวันนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ต้องขอขอบพระคุณ เอฟ ซี พ่อพ่อแม่แม่น้องไลอันทุกท่านด้วยครับเราเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันนะครับเรารักและเอ็นดูน้อง เรา เกาะเกี่ยวแขนกันไปร้อย กันไปนะครับเออ เรารัก เราเอ็นดูน้อง เราก็พยายามอยากจะให้คนรอบข้างน้องมีความสุข นะครับมีความสุขทุกทุกท่านสวัสดีครับ